สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารนะครับอังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะครับก็เป็นคิวของศึกมวยมันพอหลักบุญนะครับที่เวทีรังสิตปทุมธานีนะครับก็มวยมี 2 รอบนะครับรอบแรก 2 4 U 24 นะครับมาตอน 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมได้ทางแอป PIE TV นะครับก็มาตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับรอบแรกก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับรอบที่ 2 จัดโดยทีมงานพอหลักบุญนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับโรเบิร์ตปานวิวัฒน์มวยไทยนะครับเจอกับเสกสรรเกียรติชูไทยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด100 ปอนด์นะครับโรเบิร์ตนี่มวยจากระยองนะครับซ้อมปานวิวัฒน์มวยไทยยิมนะครับก็ประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับขณะที่เสกสรรเนี่ยมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมศิษย์คนยอดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยหมัดนะครับบูดุดันนะครับคู่นี้ชอบไปที่โรเบิร์ตนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเปรมอนันต์ศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับวันนี้เจอกับกุหลาบขาวสอบุญลักษณ์นะครับเจ้าเปรมอนันต์นี่มวยจากจังหวัดเลยนะครับซ้อมพอหลักบุญที่หนองเรือขอนแก่นนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่2เจ้า นิวแสนชัยนะครับขณะที่กุหลาบขาวนะครับมวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมสอบุญลักษณ์นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ ประเภทมวยซ้ายนะครับมวยบูอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่2เจ้า นิวแสนชัยมานะครับคู่นี้ชอบไปที่กุหลาบขาวนะครับและก็คู่รองนะครับ ก้าวแต้มวออุรชานะครับวันนี้เจอกับเจ้าพลอยอภิชาติมวยไทยยิมนะครับก้าวแต้มนี่มวยจากจังหวัดอุดรนะครับซ้อมวออุรชาอยู่กับทีมงานเสียฟิวนะครับก็ประเภทมวยซ้ายวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงนะครับครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่4เจ้าเพชรศรีนินนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าพลอยอภิชาตินะครับก็มวยจากโคราชนะครับซ้อมอภิชาติมวยไทยนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงปล่อยใหญ่ปลายแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่9แต้มนะครับและก็คู่เอกช่วงแรกนะครับเพชรพิเชษหจกกรุ๊ปสุทธินะครับเจอกับนิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่นี้เจ้าเพชรพิเชษต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับ135 ต่อ 136นะครับเพชรพิเชษก็มวยจากชัยภูมินะครับซ้อมลูกเจ้าแม่ไสทองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นเพชรพิเชษที่ เคยเอาชนะมานะครับไฟล่าสุดนะครับเพชรพิเชษก็แพ้น็อกเจ้าเพชรชลธารนะครับขณะที่นิเชานะครับมวยจากสุรินทร์นะครับก็ซ้อมนุ้ยสีมุมเมืองนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับวันนี้มาแก้มือนะครับได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งนะครับแต่ว่ายังชอบไปที่เพชรพิเชษนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับเพชรพิเชษนะครับและก็เจ้าก้าวแต้มนะครับเพชรพิเชษและก็ก้าวแต้มนะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1นะครับเจ้าเจริญบุญเล็กนะครับเจริญบุญเล็กพานทองยิมนะครับเจอกับเจ้าน่ารักเพชรพร้อมลบนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเจริญบุญเล็กนะครับเจริญบุญเล็กนะครับแล้วก็ คู่ที่ 2 ช่วงที่2นะครับฉลามดำสิทธิพนันเชิงครับเจอกับตะขบเหล็กนะครับสิทธิ์คุณมะนะครับคู่นี้มวยเด็กๆนะครับสู้กัน38กิโลนะครับเจ้าฉลามดำเนี่ยมวยจากมหาสารคามนะครับ ซ้อมสิทธิพนันเชิงที่มหาสารคามนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ย แพ้เจ้าทูบทองมานะครับขณะที่ตะขบเหล็กนะครับมวยจาก8ริ้วฉะเชิงเทรานะครับ ซ้อมสิทธิ์คุณมะที่ระยองนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าฉัดมีโชคนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าตะขบเหล็กนะครับตะขบเล็กนะครับตะขบเล็กสิทธิ์คุณมะนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับหยกขาว ไทยพี่น้องหมูกระทะทะเลเผานะครับวันนี้เจอกับเจ้ายอดวิสิทธิ์นกฮูกเรียกทรัพย์นะครับเจ้าหยกขาวเนี่ยมวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมตอนนิยมชัยที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ ประเภทมวยซ้ายนะครับเข่าในสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่ยอด วิดิตนะครับยอดวิดิตเนี่ยมาแทนเจ้าเพชรทักษิณนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดวิสิตนะครับยอดวิสิตนกฮูกเรียกทรัพย์นะครับส่วนคู่รองนะครับตะวันดำสิทธิพนันเชิงนะครับเจอกับเป็นดาวลาวัยมวยไทยเขาหลักนะครับตะวันดำมวยจากมหาสารคามนะครับไฟล่าสุดชนะเฮอริเคนมาขณะที่เป็นดาวนี่มวยจากพังงานะครับซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าแป๊บซี่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ตะวันดำนะครับและก็คู่ที่9นะครับเพชรชลธารศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ เจอกับเจ้าเพชรวังหินอวังหินนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรชลธารนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับยอดภูทองเทวฤทธิ์มวยไทยนะครับเจอกับนิวแสนชัยมวยหูทวีศักดิ์เล็กนะครับเจ้ายอดภูทองนี่มวยบุรีรัมย์นะครับซ้อมเทวฤทธิ์มวยไทยที่บุรีรัมย์ครับขณะที่นิวแสนชัยมวยอุบลนะครับซ้อมปอพินพัฒน์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดโพทองนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับยอดโพทองนะครับและก็เจ้าเพชรชลธารนะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ